สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะในวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะ ในคลิปนี้จะเป็นเรื่องสระลดรูปนะคะโดยคุณครูบุ๋มอีกแล้วนะคะ เอามาดูกันเลยค่ะสระลดรูปเป็นยังไง สระลดรูปนะคะคือสระที่ประกอบกับคำที่มีตัวสะกด ทำให้รูปสระลดรูปหายไปนะคะ สระ ลดรูปตัวแรกนะคะก็คือสระโอนะคะเมื่อมีตัวสะกดนะคะสระโอจะลดรูปให้ รูปสระโอหายไปเลยนะคะเหลือแต่พยัญชนะและตัวสะกดค่ะ อย่างเช่นคำว่าจอโองอจง เมื่อเขียนจะได้รูปดังนี้ค่ะเหลือแค่จอจานและงองูรูปสระโอจะหายไปนะคะอ่านว่าจงค่ะ ตัวต่อไปนะคะดอโอกอดกนะคะเมื่อเขียนก็จะได้รูปดอเด็กและกอไก่ค่ะอ่านว่าดกนะคะ รูปต่อไปตัวต่อไปก็คือฟอโอนอฝนนะคะเมื่อเขียนก็จะได้เหลือฝอฟ้ากับนอหนูอ่านว่าฝนนะคะรูปสระโอก็จะหายไปค่ะ ตัวต่อไปก็คือคอโอบอคบนะคะเหลือแค่คอควายและบอใบไม้ค่ะรูปสระโอก็จะหายไปจะอ่านว่าคบนะคะ ตัวต่อไป ปอโอนอปนนะคะเมื่อเขียนสระโอก็จะหายไปนะคะเหลือแค่ปอปลาและนอหนูนะคะอ่านว่าปนค่ะ ตัวต่อไปบอโอนอบนนะคะ รูปสระโอก็จะหายไปนะคะเหลือแค่บอใบไม้และนอหนูนะคะอ่านว่าบนค่ะ หอโอกอหกนะคะ อ่านว่าหกนะคะลอโอมอลมอ่านว่าลมค่ะ มาดูรูปสระโอที่ลดรูปนะคะก็คือ ตัวแรกอ่านว่าจง ตัวต่อไปอ่านว่าดก ตัวต่อไปอ่านว่าฝน ตัวต่อไปอ่านว่าคบ ตัวต่อไปอ่านว่าปน ตัวต่อไปอ่านว่าบน ตัวต่อไปอ่านว่าหก ตัวต่อไปอ่านว่าลมนะคะ สระโอพวกนี้เมื่อมีตัวสะกดจำได้ไหมคะ อะไรจะลดรูปหายไปคะ รูปสระโอจะหายไปนะคะ มาดูสระลดรูปตัวต่อไปก็คือสระอัวนะคะ เมื่อมีตัวสะกดก็จะลดรูปให้ไม้หันอากาศหายไป เหลือแต่วอแหวนด้านหลังนะคะมาดูตัวอย่างคำที่ใช้สระอัวนะคะ กออัวนอ กวน เห็นไหมคะ ไม้หันอากาศจะหายไปเหลือแต่วอแหวนนะคะ อ่านว่ากวน ตัวต่อไปขอ อัว ดอ ขวด ไม้หันอากาศจะหายไปเหลือแต่วอแหวนที่เป็นสระอัวนะคะ อ่านว่าขวดค่ะ ตัวต่อไปก็คือคออัว บอ ควบ สระอัวก็จะ เหลือแต่วอแหวนนะคะ อ่านว่าควบค่ะ ตัวต่อไปออัวยออวย ไม้หันอากาศหายไปเหลือแต่วอแหวนอ่านว่าอวยนะคะ ต่อไปปออัว งอ ปวง ไม้หันอากาศหายไปเหลือแต่วอแหวนนะคะ อ่านว่าปวงค่ะ ต่อไป นออัว ดอ นวด ไม้หันอากาศจะหายไปเหลือแต่วอแหวนนะคะ อ่านว่านวดค่ะ บออัว กอ บวกนะคะ ไม้หันอากาศหายไปค่ะ เหลือแต่วอแหวน อ่านว่าบวกค่ะ รอ อัว มอ รวมนะคะ รูปสระอัวที่ลดรูปนะคะ ก็มีคำว่ากวน ขวด ควบ อวย ปวง นวด บวก รวม รูปสระอัวที่ลดรูปก็คือไม้หันอากาศจะลดรูปหายไปเหลือแต่วอแหวนนะคะ ไม้หันอากาศจะหายไปนะคะ อย่าลืม มาดู สระลดรูปตัวต่อไปก็คือสระเออนะคะ สระเออเมื่อมียอยักษ์เป็นตัวสะกดนะคะ ย้ำยอยักษ์เท่านั้นนะคะ เป็นตัวสะกดจะลดรูปออ่างหายไปนะคะ วิธีเขียนก็คือเขียนสระเอไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้น และวางยอยักษ์เป็นตัวสะกดนะคะ มาดูคำที่ใช้สระเออตัวแรกนะคะกอเออยอเกยนะคะ เหลือแต่สระเอข้างหน้าพยัญชนะเห็นไหมคะ แล้วก็ตามด้วยตัวสะกดที่เป็นยอยักษ์นะคะ ออ่างก็จะหายไปค่ะ ยอยักษ์มาแทนที่นะคะ ตัวต่อไปชอ เออเหลือแต่อสระเอนะคะแล้วก็ยอยักษ์เป็นตัวสะกดนะคะชอเอยอเฉยออ่างก็จะหายไปยอยักษ์ก็จะมาแทนที่ค่ะตัวต่อไป ขอ เออ ยอเขยออ่างก็จะหายไปนะคะตัวต่อไปคอ เออ ยอ เคยนะคะออ่างก็หายไปเหลือแต่สระเอข้างหน้าพยัญชนะนะคะยอยักษ์มาแทนที่ออ่างออ่างก็จะหายไปเลยค่ะตัวต่อไป งอเออยอเงยนะคะออ่างหายไป ยอยักษ์เข้ามาแทนที่นะคะอ่านว่าเงยค่ะ ตัวต่อไป อ เออ ยอ เอยนะคะเหลือแต่สระเอข้างหน้าออ่างหายไปยอยักษ์มาแทนที่ออ่างอ่านว่าเอยนะคะ ตัวต่อไปพอ เออ ยอ เผยนะคะ ตัวต่อไปสอ เออ ยอ เสยนะคะ ตัวต่อไป ลอ เออ ยอ เลยนะคะ ตัวต่อไป นอ เออ ยอเนยค่ะ มาดูสระเออลดรูปนะคะก็มีเกยเฉยเขยเคยเนย เงยเอยเผยเสยนะคะ สระเออเมื่อมีตัวสะกดเมื่อมียอยักษ์เป็นตัวสะกดออ่างก็จะหายไปนะคะจำให้ดีนะคะ มาดูสระลดรูปตัวต่อไปก็คือสระอค่ะสระอเนี่ยเมื่อมีรอเรือเป็นตัวสะกดเฉพาะรอเรือนะคะเป็นตัวสะกดจะลดรูปให้ออ่างหายไปเหลือแต่พยัญชนะและตัวสะกดค่ะ มาดู คำแรกนะคะที่ใช้สระอลดรูปนะคะก็คือซออ รอสอนเห็นไหมคะออ่างก็จะหายไปอ่านว่าสอนนะคะ ต่อไปจออ รอจรนะคะออ่างก็จะหายไปเห็นไหมคะเหลือแต่พยัญชนะและตัวสะกดอ่านว่าจรค่ะ คำต่อไปก็คืออ อ รอออนนะคะออ่างที่เป็นสระก็จะหายไปนะคะเหลือแต่พยัญชนะและตัวสะกดอ่านว่าออนค่ะสระอลดรูปนะคะก็มีคำว่าสอน จร ออนนะคะโดยที่สระลดรูปก็คือลดออ่างให้หายไปนั่นเองนะคะมาสรุปกันนะคะสระลดรูปก็มี1สระโอก็จะลดรูปโอให้หายไป2สระอัวก็จะลดรูปสระลดรูปไม้หันอากาศให้หายไป3สระเออเมื่อมียอยักษ์เป็นตัวสะกดก็จะลดรูปออ่างให้หายไปนะคะ4สระอเมื่อมีรอเรือเป็นตัวสะกดก็จะลดรูปออ่างให้หายไปนะคะ มาลองทำแบบฝึกหัดกันนะคะเด็กๆมาช่วยกันเขียนนะคะด้วยสระลดรูปกันนะคะ คำแรกสอ เป็นพยัญชนะต้นใช้สระโอนะคะแล้วก็ตัวสะกดก็คือดอเด็กจะเขียนได้ว่า สอโอดอสดหรือเหลือแค่สอเสือกับดอเด็กนะคะสระโอก็จะหายไป ตัวที่สองค่ะพยัญชนะต้นคือลอลิง สระก็คือสระโอตัวสะกดก็คือบอใบไม้นะคะเมื่อเขียนก็จะเขียนได้ว่าลอโอบอลบก็จะเหลือแต่พยัญชนะต้นก็คือลอลิงและตัวสะกดก็คือบอใบไม้อ่านว่าลบนะคะ สระโอก็จะหายไปนะคะ ตัวต่อไปก็คือพยัญชนะต้นขอไข่สระก็คือสระโอตัวสะกดก็คือมอม้านะคะ จะเขียนได้ว่าขอโอมอขมนะคะเหลือแต่พยัญชนะต้นคือขอไข่และตัวสะกดก็คือมอม้านะคะอ่านว่าขมค่ะ ตัวต่อไปพยัญชนะต้นก็คือรอเรือ สระก็คือสระโอตัวสะกดก็คือกอไก่นะคะ ก็จะเขียนได้ว่า รอโอกอรกนะคะเหลือแต่พยัญชนะต้นคือรอเรือและตัวสะกดก็คือกอไก่อ่านว่ารกนะคะ สระโอก็จะหายไปนะคะ ตัวต่อไปพยัญชนะต้นคือชอช้างสระก็คือสระโอตัวสะกดก็คือนอหนูก็จะเขียนได้ว่าชอโอนอชนนะคะเหลือแต่ชอช้างและนอหนูเห็นไหมคะสระโอก็จะหายไปอ่านว่าชนนะคะ ตัวต่อไปพยัญชนะต้นคือลอลิงสระก็คือสระอัวนะคะตัวสะกดก็คือดอเด็ก ก็จะเขียนได้ว่าลออัวดอลวดอะไรหายไปคะคำนี้ ไม้หันอากาศหายไปก็จะเหลือแต่พยัญชนะต้นก็คือลอลิงสระอัวก็จะเหลือแต่วอแหวนและตัวสะกดก็จะเหลือแต่ดอเด็กอ่านว่าลวดนะคะลออัวดอลวด ตัวต่อไปก็คือพยัญชนะต้นสอเสือสระอัว ตัวสะกดก็คือมอม้า ก็จะเขียนได้ว่า สออัวมอสวม เหลือแค่สอเสือสระอัวก็จะเหลือแค่วอแหวนไม้หันอากาศก็จะหายไป ตัวสะกดก็จะเหลือแค่มอม้านะคะก็จะอ่านว่าสวมนะคะ ตัวต่อไปก็พยัญชนะต้นคือกอไก่ สระก็คือสระอัว ตัวสะกดก็คือนอหนู นอหนูก็จะเขียนได้ว่า กออัวนอกวนเห็นไหมคะ สระอัวก็จะเหลือแค่วอแหวนนะคะ เหลือแค่พยัญชนะต้นคือกอไก่ สระก็คือวอแหวน ตัวสะกดก็คือนอหนู อ่านว่ากวนนะคะ มาดูตัวต่อไปนะคะ ก็คือพยัญชนะต้นผอผึ้ง สระคือสระเออ ตัวสะกดก็คือยอยักษ์ จะเขียนได้ว่าผอเอยอเผย เห็นไหมคะ สระเออเหลือแค่สระเอข้างหน้าพยัญชนะ เมื่อสะกดด้วยยอยักษ์นะคะ ยอยักษ์ก็มาแทนที่ออ่างนะคะ อ่านว่าเผยนะคะ ตัวต่อไปค่ะ ชอ ก็คือพยัญชนะต้น สระก็คือสระเออ ตัวสะกดก็คือยอยักษ์ ก็จะเขียนได้ว่า ชอเอยอเชย เห็นไหมคะ สระเออก็จะเหลือแค่ตัวสระตัว A นะคะ และยอยักษ์เป็นตัวสะกดมาแทนที่ออ่างนะคะ อ่านว่าเชยค่ะ ตัวต่อไปพยัญชนะต้นคือ กอไก่ สระก็คือสระอ ตัวสะกดก็คือรอเรือนะคะ ก็จะเขียนได้ว่ากอรอกรเห็นไหมคะ สระอก็จะหายไปเมื่อมีรอเรือเป็นตัวสะกดนะคะ ก็จะเขียนแค่กอไก่และรอเรือนะคะ อ่านว่ากรค่ะ ตัวต่อไปมีค่ะครูมีคำว่าละมาให้ละอะไรเอ่ยที่พยัญชนะต้น เป็นคอควาย สระก็คือสระอ ตัวสะกดก็คือรอเรือ ละอะไรคะ ละครนั่นเองก็คือเหลือแค่คำว่าคอนก็จะเหลือแค่พยัญชนะต้นคือคอควาย ตัวสะกดก็คือรอเรือเห็นไหมคะ สระอก็จะหายไปอ่านว่าละครนะคะ นักเรียนทุกคนนะคะ หลังจากนี้ขอให้ทุกคนช่วยกันบอกคำที่ใช้สระลดรูปนะคะ กันคนละ1คำนะคะ นักเรียนทุกคนมาช่วยกันบอกครูเลยค่ะ มีคำว่าอะไรบ้างที่ใช้สระลดรูปนะคะ แค่คนละ1คำเท่านั้นนะคะ เมื่อนักเรียนบอกกันครบแล้ว วันนี้ก็ จบลงเพียงแค่นี้นะคะ เรื่องสระลดรูปครูขอฝากให้นักเรียนกลับบ้านไป ทบทวนกันเรื่องสระลดรูปกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน